469นะครับ นี่2469คือ
นี่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นที่หลวงปู่เอี่ยมสร้างนี้ราคา
ปัจจุบันถ้าทองแดงสวยๆตอนนี้อยู่ที่หลักหลายๆล้านนะครับอยู่ที่หลายๆล้านครับ
โอ้เป็นล้านแต่นี่เราทำพิมพ์คล้ายๆใช่ไหม
ใช่ครับพิมพ์ก็คือย้อนยุคของหลวงปู่แต่เอามวลสารเก่ามา
นี่เหรียญ
อันนี้หลวงปู่ฉัตรนะครับใช่นี่หลวงปู่ฉัตร
ทองแดงพ่อฉัตรนะครับ เขาก็ทำคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ครับทรงเสมาต้นตำรับเหรียญจะเป็นทรงเสมาอันนี้ก็หลวงปู่ขนนะครับเงิน
ทรง ทรงเสมา โอ้หลวงปู่ขนเป็นเนื้อเงินนี่ 1,000
ครับ 1,000 บาทใช่ครับอันนี้ทองแดง
นี่
แต่
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน วันนี้อากาศร้อนมากนะครับเพื่อนๆพามาวัดหนัง ราชวรวิหารนะครับ วัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เคยพาเพื่อนๆมาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาดูวัตถุมงคลใหม่ๆนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า วันนี้ร้อนสุดๆหลังจากหนาวไม่กี่วัน สายลุยตากแดดทุกวันครับ หน้าดำหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าชมวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลบูชาจากวัดไปแล้วไม่รับเปลี่ยนทุกกรณีนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลสำนักงานวัตถุมงคลวัดหนังนะครับ วันจันทร์และวันอังคารก็เป็นพระมหาธีรโชตินะครับนี่ก็มีเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ วันพุธพฤหัสและวันศุกร์ก็จะมีคุณอุไรวันนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็จะเป็นพระอาจารย์สาริกานะครับ นี่ครับเบอร์โทร
อะไรเด้ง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 อยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ
ดูก่อนได้เลยครับไม่เป็นไรดูได้เลย
นี่เป็น รูปหล่อนะครับ
กำลังงงกับองค์นี้
พระบูชา
ทำไมครับ
ขนาด 7 นิ้ว
ทำไมมันคล้ายกับที่คอ
อ่ะ
ใช่ไหมดูได้ป่ะ
บูชาขนาด
ได้
7 นิ้วนะครับองค์ละ
ทำไมจะดูไม่ได้
ไม่ดูคอผมนี่แหละผมว่าตัว
เนี่ยไม่
2,554 บาทนะครับ
แต่เนี่ย
ดูได้ดูได้ชมได้นี่เหมือนกันหมด
กรอบรูป 1,000
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
อ๋อนี่เฉพาะแบบบูชานะครับ
นี่ภาษาบัณฑิต
7 นิ้ว
อ๋ออันนี้ของวัดโพนอง
องค์ละ
โพนองปี14
จับเดียวรู้เลย
2,554 บาทนะครับกรอบนี้ต่างหากนะเพื่อนๆนี่กรอบนี้
รู้
ไม่ใช่
1,000 แล้วก็มีพระบูชา 5 นิ้วองค์ละ 2,000 กรอบนี้ต่างหาก 700 นะครับ
อ๋อผมนึกว่าเหมือนกัน
อ๋อโอ้คนละ
ก็ยังไม่ได้ดูไง
พระบูชา
ขนาดเลย
5 นิ้วย้อนยุคองค์ละ
หลวงปู่โต๊ะครับ
2,000 บาทกรอบก็
หลวง
400 นะครับ
ปู่สวนวัดกาหลง
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ดังของวัดโพนอง
แล้วก็มีพระบูชา 3 นิ้วองค์ละ 1,000 บาท
อืม
กรอบรูปนี้ก็
ปี 14 ไง
700 นะครับ
ได้มาตั้งแต่เด็กๆห้อย
กรอบรูป 250 นะครับ
หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก
อ๋อ ห้อยจนสึกอะ
เคยเจอโดนเขาตีหัวป่ะล่ะ
พระบูชา 1.5 นิ้วองค์ละ 300 บาท กรอบละ 100
อืมประจำเลยแม่ค้าตีหัว
ผมจะบอกให้นะ เราห้อยพระ
อาจารย์นี่คือกรอบอะไรกรอบ
เคยพี่เคยเห็นไหมที่
เป็นที่ครอบ
อันนี้องค์นี้ 300
ที่เดินเดิน
นั่งด้วยกันนะ
ใช่ครับแล้วก็ที่ครอบ 100
ไม่เห็นไหมที่บนถนนที่เขาเดินเดิน
อ๋อที่ครอบ 100 ต่างหาก
ใช่ครับอัน
พี่เห็นป่ะ
นะครับ
นี้รูปหล่อ
คนที่เขาใส่
ปี
250
ห้อย
54นะครับอันนี้รูปหล่อนี้บูชา 300เหมือนกัน
ไอ้ไม่ใช่ห้อยเขาใส่สร้อยคอ
300แต่
แต่ตู้ 250 บาท
พี่เห็นป่ะเขาทำ
อ๋อตู้ครับ
จะแยกบูชาก็ได้ครับ
เขาใส่อยู่นอกใช่ไหม
แล้วก็ตู้นี้ขนาด
อ๋อ
แล้วลองไปใส่ข้างนอกแบบเขาดิ
รูปเอี่ยม 3 นิ้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็โดนตีหัว
รูปหล่อ1,000แล้วก็ตู้นี้ก็ตามราคาด้านหน้านี่ครับ
ธรรมชาติก่อน
อ๋อ
คน
ก็คือ
ครับผม
เรานะ
แยกบูชา
แยก
ผมจะบอกผมจะพูด
ได้ครับหรือ
บูชาครับถ้าเราไม่อยาก
ให้ฟังว่าเราไม่
จะเช่า
เอากรอบ
ทำเป็น
ใช่เอาเฉพาะหลวงปู่ไปก็ไปสั่งตู้เองก็ได้ใช่
คือเราต้อง ห้อยห้อย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
รูปร่างก็จะเป็นใช่ครับรูปร่างก็จะเป็น
แล้วไอ้คนที่มันมองอ่ะ
อดีตเจ้าวาดครับที่ต่อจาก
มันจะเอายังไงไอ้คนที่มัน
หลวงปู่เอี่ยมนะครับก็จะเป็นหลวง
อ๋อนี่ต่อจาก
มองเรา
ปู่ฉัตรใช่
หลวงปู่เอี่ยมแล้วครับหลวง
เราเผลอเมื่อไหร่เราก็
ครับนี่คือ
ปู่ฉัตร
เจ็บตัว
เป็นสมภารเจ้าวาดต่อจากพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระหลวงปู่เอี่ยม
ทั้งเจ็บตัวทั้งของหาย
อ๋อครับผม
คิดให้ดีๆไอ้
นะครับก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิเชียรกวีฉัตรนะครับ
ผมเห็นนะบางคนห้อยเงี้ยโอ้ออกไปโชว์อยู่เงี้ย
อันนี้สร้าง ปี54 254อันนี้5นิ้วบูชา 2,000 บาทนะครับ
ไม่ใช่หรอก เราโชว์เรามีเราก็อยากไป
ท่านเป็นพระยุคไหนครับยุค
เป็นที่ต่อทันหลวงปู่
เสื้อเราไม่ได้เอา
ต่อ
เอี่ยมครับ
ท่านหลวงปู่
ผมเห็น
ใช่
เอี่ยม
นะเดินตลาด
ครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมเลยครับ
อ๋อเป็นลูก
นี่อุ้ย
เป็นเจ้าวาด
ศิษย์หลวงปู่เอี่ยม
7-8 องค์ 10 องค์ 100 องค์ห้อยออกไปเงี้ย
เป็นเจ้าวาดที่สืบต่อจากหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ไม่ใช่
อืม
ครับต่อจากหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็
มาโชว์ได้งั้นนะ
นั่นแหละเขามาโชว์ไง
อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ผล หลวง
คนเรา
หลวงปู่
ปู่ผลก็เป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ฉัตร
มันไม่ต้องไปโชว์เขาหรอก เฮ้ยอย่างเงี้ยดีที่สุดดีเลย
อ๋อครับ
พระอาจารย์สองรูปนี้ท่านทันหลวงปู่เอี่ยมอยู่แล้วนะครับ
โชว์เขาอะใช่ผมไม่เถียงหรอกอยากรู้อยาก
อ๋อนี่ทันใช่ไหมครับ
ใช่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมอยู่แล้ว
เห็นโชว์เขาแต่ความเจ็บ
อ๋อ
นะครับองค์นี้ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเหมือนศิษย์พี่อันนี้เป็นศิษย์น้อง
ตัวมันมาถึงเราอะเมื่อไหร่ โดนทั้ง
อืม
แต่ว่าก็คือเป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกัน
ของ เจ็บทั้งตัว
ครับผม
นะครับ แล้วก็บูชา 2,000 บาท
ไอ้แน่ นี่ไง
2,000 นะครับ
รู้จัก
ท่านสมญานามว่าพระสุนทรศีลสมาจารย์หลวงพ่อผลคุตตจิตโตนะครับ
ไอ้อะไรนะ ที่เป็นสกส
อืม
พื้นเพหลวงพ่อองค์นี้เป็นคนโคกขามสมุทรสาครนะครับ
ข เนี่ยวัดหนังเราเนี่ย
อ๋ออยู่สมุทรสาครใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ก็หลวงพ่อองค์นี้พื้นเพเป็นคนบางขุนเทียน
จาก มาไกลนะจากชั้น
ใ
บางค้อ
อืม
ช่ไหม
ที่ธนบุรีเลยครับ
ลูกน้องเขาไปขายวิดีโอ
หลวงปู่เอี่ยมท่านก็พื้นเพเป็นคน
ไอ้
บางขุนเทียนแต่กำเนิด
พวกหนัง
อ๋อ
ครับ
พวก
ครับผม
แล้วก็
อะไรเงี้ย แล้วก็
หลวงพ่อผลเนี่ยท่านเก่งเรื่องตำรับยา
ไอ้นี่เดินให้ขึ้นสภามาเลย
อ๋อเกี่ยวกับยาสมุนไพรเหรอครับ
ใช่ครับยาสมุนไพรพวกโรคฝีดาษโรคงูสวัสด์
โอทั้งเงินสดทั้ง โทรศัพท์มือถือ
อ๋อครับผม
เนี่ยเป่ายาเก่งแล้วก็
โชว์อะไอ้เด็กเด็กวัดเนี่ยเด็กไอ้นี่นะซอยบ้านผมเองอะแทงเลยไปขอก่อน
สืบทอดพวกเชือ กวัดหนังหรือว่า เชือกที่กันเด็กตกน้ำนะครับ
ให้กูขอเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่องค์
กันเด็กจมน้ำก็สืบทอดมาจากหลวงปู่เอี่ยม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้สามอดีต
เขาจะเก่งเรื่องนี้
ใช่เก่งเรื่องนี้แล้วเก่ง
อันนี้สามองค์ ครับอันนี้มีหลวงปู่เอี่ยม
ตำรายา แล้วก็เหรียญที่ทันท่านคือเหรียญปี
หลวงปู่ชัดหลวงปู่ผล อันนี้คือสามอดีต
2509 นะครับ
ยังมีอยู่ไหมครับ
ของอดีต
ไม่มีแล้วครับที่วัดหมดแล้วครับถ้าเล่นทันท่านก็เหรียญ2กับเหรียญเหนียวครับหลวงพ่อองค์นี้เก่ง
โอ้ไม่มีหายากเลยใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่ามันพูดยากมัน
ครับแล้วก็หลวงพ่อองค์นี้ก็คือ
บอกราคาให้ไม่ได้
หลวงพ่อพระธรรมศีลาจารย์หลวงพ่อสุกรีสุตาคโมนะครับ
เพราะว่าผมจะบอกให้ผม บอกว่า 10,000 สมมุตินะ
เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงปู่ผล
10,000 บางที่ไปทีหนึ่งอีกคนบอกว่า
นะครับแล้วหลวงพ่อองค์นี้เป็นพระเลขาให้พระอาจารย์ทั้งสององค์นะครับ
500 นั่นแหละ อยากจะรู้อยากจะเดิน
อ๋อครับผม
ก่อนที่ตัวเองจะเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อองค์นี้พื้นเพเป็นคนบางแคนะครับ
ตลาด เราต้องไป ที่สนามแล้วเราก็จะรู้
เป็นคนบางแค
ครับคนบางแคโดยกำเนิดนะครับ
แค่ดูว่าแท้หรือไม่แท้
แค่นั้นแหละเราก็อยากรู้ว่าเรา
แล้วก็หลวงพ่อเป็นเจ้าอดีตเจ้าคณะเขตภาษีเจริญ
ต้องไปเดินสนามถึงจะรู้แล้วสนามบางที
ครับผม
นะครับได้สมญานามว่าเป็น
มันก็แอบตาเรา
ใช่
เนี่ยนี่ติดสะพานเนี่ยนี่เนี่ยเรา
พระที่มีความ เห็นตรงเที่ยงตรงนะครับได้
เห็นตรงย้าย
อืม
สมญานามว่าพระธรรมศีลาจารย์นะครับ
ใช่ไหมซ้ายมือเราลงสะพานไปซ้ายมือถ้าเรามาจากหน้าปาก
อืม
สุกรีสุตาคโมนะ
ซอยอยู่ขวามือ
อ่า
ครับ
เป็นไงเนี่ยตลาด
ครับผม
เป็นอดีตเจ้าวาด
เราเนี่ย
ที่ต่อมาจากหลวงปู่ผลนะครับ
ตลาดตะคมเนี่ยที่แกมรณะไป
นี่ก็บูชา2,000 ครับ
ก็ขอ
2,000 บาท 5 นิ้วนะครับ
ตลาดก็ให้ดี
ครับผม
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น
แล้วก็ถามว่า
จะมี
ไหนตรงไหนเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ผลครับ
นี่ครับรูปเหมือนหลวงปู่ผลคือรูปที่ไอบูชานะ
ปลอม
อ๋อ
ครับ
แล้วก็
100
ใช่
เป็นไง
เอาไปเลย
100 บาท แล้วก็จะมีสติกเกอร์
ใช่ มันบอกประหลัด
แบบนี้ติดมอเตอร์ไซค์นะครับ
ประหลัดของเราเนี่ยบอกว่าปลอม
ติดมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้แต่ส่วนมากจะเน้นติดมอเตอร์ไซค์
บอกหลวงพี่ปลอมนะ หลวงพี่บอกอ๋อปลอมเหรอ
อืม
ถ้าเป็นสติกเกอร์แบบนี้จะเป็นสุญญากาศ2หน้า
ไม่เป็นไรมานี่เก็บคืน
ติด
อ๋อ
กิ่งสะพานมาเปิดประมาณเดินมอง
ข้างนอกข้างในก็ได้มองเห็นได้ทะลุได้ครับแบบนี้ครับ
ครับผม
คือลงสะพานมามัน
ติดแบบนี้นะครับ
อ๋อนี่ตัวอย่างใช่ไหมครับ
วิ่งมาเลย
ใช่ครับตัวอย่างและสองด้านในก็จะเห็นยันใช่ทั้งหมด
นี่ 20 เหรอครับ
เป็นไงแล้วบอกอะไรปลอม
20บาทนะครับ
อืม
ในนี้จะ
ไม่เป็นไร
เป็นไงมันติดไหม
ปลุกเสกปี 54 นะครับ
เมื่อกี้แต่สตาร์ทเท่าไหร่
นี่เหรอ
ใช่ครับปลุกเสก
เห็นไหม
อ๋อครับผม
ของมันของที่ร้านนี่นะ
2554 2554ก็จะเป็นพระเกจิ
หลวงปู่นี่
ถ้าตู้นี้ทั้งหมดเลยนะครับ
แท้หมดแต่ของเราไปปลอม
ก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกปี
ออกจากตรงเนี้ย
ออกจากนี้ไปตรงนั้น
พุทธศักราช
ไป
ก็
2554 นะครับ
ตรงเนี้ยไปมัน
เรียกว่ามหามงคลพุทธาภิเษก
ปลอม
ปี54ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยมัน
ตู้นี้
รุ่นรับเสด็จยกช่อฟ้ามหา
คือแท้ของเราคือปลอม
โอ
มงคลนะครับปลุก้เสกในพระอุโบสถวัดหนังทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ ไว้อย่างนั้นดีที่สุด
ครับ
ไม่พอ
ปลุกเสกเมื่อวันอังคารที่
ใช่
5 เมษายน
ไว้มันก็เด็นเป็นศึกเลยเนี่ย
นั่นแหละมันต้อง
2554 ขึ้น 2 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะนะครับ
ไปเลี่ยมกันน้ำกันแบบไม่ให้มันโดนแบบ
มีประธานจุดเทียนชัยก็คือเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อธิบดีสงฆ์วัดปากน้ำ
ไม่ให้โดนน้ำโดนบางทีมัน
เลี่ยมหลายรอบแล้ว
นะครับ
ครับ
จนเป็น
บางทีมัน
ส่วนพระเกจิที่ท่านมาอธิษฐานให้ได้รับความเมตตาก็จะมีหลวงพ่อสำราญวัดนางนอง
โดนเหงื่อเราอะ ว่ามันเค็มมันก็จะขึ้นแต่อย่าไปล้างนะ
หลวงพ่อชาญวัด
ไม่นาน
อย่าล้างเลยเด็ดขาดนะถ้าแกะออกมาแล้วอย่าล้างนะล้างกันราคาร่วงเลย
บางบ่อสมุทรปราการหลวงพ่อฟู หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร
ใช่เพราะเขาเลี่ยมเขาบอกเขาไม่ให้ล้าง
ฉะเชิงเทรานะครับหลวงพ่อนามวัดน้อย
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องเช็ด
ชมพู
ห้ามเช็ดห้ามถูห้าม
สุพรรณ หลวงพ่อเพี้ยน หลวงพ่อสวง หลวงพ่อแถม
ขัดห้ามอะไรทั้งนั้น
พ่อคงหลวงปู่คำบุหลวงพ่อเอี่ยหลวงปู่คูณหลวงพ่อมาลัย
เขาเลี่ยมให้อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
ใช่
พระอาจารย์สุนทรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อย่าเช็ดอย่าขัด
ครับผม
นี่ปี 54
อย่า
นี่เป็นพระชัยวัฒน์ใช่ไหม
เอาตรงนั้นอย่าใกล้ได้
ใช่ครับ พระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์นี้จะมีพิมพ์เล็ก
อย่าใกล้อย่างนั้น
แล้วก็พิมพ์ใหญ่
อืมบูชาพิมพ์เล็กนี่ 500นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสำริดแก่เงินนะครับ
แล้วพิมพ์ใหญ่ ครับ
แล้วชนโรงเนี้ยเป็นชนโรงใน
ต้อง พระแบบไหน
ที่เก็บ ชนโรงในห้องหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ถามได้ครับ ต้อง
อ๋อ
เป็นอะไรไหมครับ
ครับ
ที่มาอุดเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นชนโรงที่อยู่ในเก็บใน
อืม นี้1,000ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับเก็บในพันให้ครับ
จัดการให้ ครับผมของพระนี่แหละ
อันนี้จะเป็น พระปิตายันยุ่งนะครับ
ที่ผลิต
ครับ
พิมพ์กลางนะฮะ
อืมนี่
แล้วก็ปิตายันยุ่งพิมพ์เล็กเป็นสำริดแก่เงินนะครับ
เพราะว่า ปี 15
ครับผม นี่ 500
ครับ ใช่500 บาท แล้วก็อันนี้700
นี่ 700 ครับผม
บาทครับอันนี้ราคาจองราคาออกก็ 10ปีแล้วก็ราคานี้แหละครับ
โอ้ยมีก็น่าจะ หลายแล้วนะ
ครับผม
ให้ทำบุญเท่านี้แล้วก็เหรียญครับ
ไม่มีแล้วปี 15
เป็นเหรียญ
ครับ เป็นเหรียญเสมาฉลุนะครับ
เสมา
ปี 15 ไม่มีแล้วตอนนี้
เป็นเหรียญเสมาฉลุหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อเงินนะครับ
นี่เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าครับ
จะ
อันนี้
อืม
มีโค้ดอยู่ล่างสุดนะครับ
ไม่ใช่ของที่วัดนะ
เนื้อเงินจะมีโค้ดอยู่ล่างสุดเลย
อืม ครับ
แต่มันของที่วัดหนังแต่ไม่ใช่ของ
นะครับเป็นเนื้อเงินแล้วก็เป็นเสมา
มาจากที่อื่น
หลวงปู่เอี่ยม
ที่วัดไม่ใช่คือของที่วัดหนังคือว่า
โดยทางวัดใช้เหรียญรุ่นแรกเนื้อเงิน
มีคนผลิตแต่ว่า
คือ
2467 นะครับไปยิง
วัดเนี่ยผลิตแล้วเป็น
ครับผม
เลเซอร์นะครับ
พระนี่แหละ
อืม
แล้วก็ใช้มวลสารเก่าของหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ของอดีตเจ้าวาดทั้งหมดเลยครับแต่ละรุ่นแต่ละพศ
พระอย่างนี้เนี่ย แต่ละองค์แต่ละองค์พระแต่ละ เขาก็เช่าขึ้นมาเช่าขึ้นมาเช่าขึ้นมา
ล้อมเป็นชนวนนะครับ
เช่าขึ้นมาแล้วก็
อ๋อ
คือเช่ามาเก็บไว้
ครับเกิด เป็นเหรียญ
ก็
นี้
ครับ
พอเรียบร้อยพอ
อันนี้บูชา 1,200 บาท
ตู้หมด
1,200 นะครับ
ครับแล้วก็เหรียญนี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ
คือรุ่นเนี้ย ไม่มีแล้วคือรุ่นเนี้ยไม่มีแล้วคือตู้
นี่ก็เป็น
ครับ
รุ่นปลุกเสกเดียวกันใช่ไหม
เขาก็จะเอาของเขามามันมีราคา
ใช่ครับปลุกเสกปีเดียวกัน
แต่คนละเนื้อ
เขาก็จะเอาเขามาวาง
ใช่ครับอันนี้สำริดโค้ดจะอยู่ตรงนี้
เนี่ยก็คือของพระ
อ๋อ
นะครับสำริดนี้
ของพระทั้งนั้น
ก็จะโค้ดอยู่ตรงนี้
โคดอยู่ไม่เหมือนกัน
ก็คือเขาเช่า
อยู่คนละที่นะครับ อยู่ฝั่งนี้
อ๋อ นี่เป็นจุดสังเกตนะครับ
มาแล้วเขาก็
ใช่ครับ แล้วก็ทองแดง
เอามาปล่อยทีนึง
ทองแดงจะนิยมนะครับคนมาเช่าบ่อย
ก็วิ่งตามถนนแต่เขาตึก
เหรียญละ 200 บาท
ทองแดง
เขาก็วิ่งอยู่
ครับ
อืม
ตามถนน
ทองแดงโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่
เอาที่สนามมามั่งอะไรมั่ง
ตรงข้ามกับสำริดนะครับอยู่ฝั่ง
พอเห็นของดีเขา
ครับผม
นี้นะครับ
ก็ไปวิ่งเอาสนามมาอะไรมา
เป็นโค้ดอีอักษรขอมนะครับ
เนี่ยพวกนี้เนี่ย
อืม
เป็นทรงเสมาแบบนี้
อะไรไต่ใต้เอยอะไรเอยเขาก็ไปพันทิพันแทบอะไรเขา
แล้วจะมีฉลุข้างซ้ายขวา
สวยตรงฉลุเนาะ
ก็ไป
ใช่ครับ สวยตรงฉลุนะครับ
มันแปลกดีนะครับ
ไม่เคยแวะเข้าไป
ครับ
นะลองเดิน
อืม
ฉลุนี้วัดไม่ได้ทำนะครับ คือต้นตำรับมาจากเหรียญ 2467นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะถามมีอะไร
อ๋อครับผม
มีไหมมีอะไรไหมอันนี้วัดใหญ่นี่
ก็คือวัดไม่ได้ออกแบบคือเหรียญนี้ออกแบบมาตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมแล้วนะครับ
เกิดเขามีนะ เดี๋ยว
อ๋อครับ
มือเขาไว
อย่าไป
สามอดีตเจ้า
นี่เป็น
เฉยนะ
วาดครับ
พระผงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นผงปลุกเสก
วงเวียนใหญ่มีร้านเจ๊ตังอยู่ร้านหนึ่งใช่ไหม
ปี 54 นะครับแต่วาระการสร้างสร้างปี
หรือว่าเราวิ่งมา
นี่เหรอครับ
50 ใช่ครับสร้างปี
อืม
มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง
50 แต่
เขาบอกมี
ทางวัด
ใช่ไหม
เอามาให้บูชาในปี
เลยวงเวียนใหญ่เลยนะนี่แหละ
วัฒน
เป็นเนื้ออะไรเนื้อผง
54 เป็นเนื้อผงว่าน
อะไรอะไรตรง
ว่านอย่างนี้เหรอ
บานเย็นว่านบานเย็น
รถไฟไอ้
เขาเลิกแล้ว
ว่าน
เลิกยัง
เลิกแล้วแก่แล้วเลิกแล้ว
พวกผงอิทธิเจผงนักปัทมังอย่างเงี้ย
ก็แปลว่านั่นแหละก็แปลว่า
อืม
มีปัญหากันถึงได้เลิกจริงๆก็ไม่เลิกหรอก
นี่ แบบนี้นะครับ
ครับผม
เลิกเลิก
ครับก็จะมีผง
เนี่ยเขาเป็นเขาวิโต้เหมือนกัน
ขมิ้นบ้างผงอิทธิเจผงว่านบานเย็นอย่างเงี้ยครับรวม
อ๋อ นี่ 100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามราคา
รับเลี่ยมพระไง
นี้
บูชาเลย
อ่า
บูชาไม่แพงนะครับนี่
เออแล้ว
ใช่ครับ
100นะครับถ้าเป็นเนื้อผงนะครับ
เดี๋ยวมาเอานะ
นะ
งานเยอะอีกชั่วโมงมันเปิดแก้มัน
แล้วก็เสมาเล็ก
อ๋อนี่เล็กใช่ไหม
หยิบมันออกมาเอาว่าเขาไป
ครับเสมาเล็กนี่ออกปี 50
อ๋อนี่ไม่ได้ฉลุ
มันปั๊มให้
ใช่ไม่
อ๋อ
เรียบร้อย
ฉลุครับ อันนี้เหรียญ
นี่คนละอย่างนะครับ
มีโค้ดอยู่ด้านนี้ใช่ครับ
ของมันมีทุกรุ่นที่
ไม่ฉลุเหรียญพิมพ์เล็กนะ
อันนี้
เนี่ยที่วงเวียนใหญ่
แบบเด็กหรือผู้หญิงห้อย
นะจับระวังให้ดี
อื 700นะครับ
ครับ
พอดีญาติผม
นี่เนื้อเงินนะครับ
ใช่เนื้อเงิน
เจ้าของมี
อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญอาร์มหรือ
แล้วก็
มาบ่อย
เหรียญจิโกนะค้รับ
โอ
เหรียญอาร์มหรือเหรียญจิโกอันนี้บูชา700 บาทเนื้อเงินแท้นะครับ
มันก็นักเลงด้วยกันผมก็จะ เห็นกันนะเนอะ
อืม
แล้วก็เนื้อเงินทองแดงเหรียญ 100บาท
วันนี้มันรู้ดีเลย
ก็องค์นี้ก็เลยจะเข้า
นี่ครับ
อันนี้ปลุกเสก
บ้าน
100
วาระเกจิเดียวกัน54
อ๋อ
ผม
นะครับ
นี่ครับ
มาจากวัดคนนอน
ปี 54นะ
ครับ
ก็เลย
ครับตรงนี้นะครับ
วันนี้ว่างๆเที่ยววัด
ครับ อันนี้ก็จะเป็นผง ตู้นี้จะเป็นปี 239 นะครับ
เนี่ยมีวัดอยู่ที่อ่างแก้ว
อ๋อนี้ 39ไปจากนี่
ครับ 39 ก็จะมาจากนี่มานะครับ
อยู่ที่อ่างแก้ว
ครับผม
อ่างแก้ว
39 ก็จะได้พระเกจิที่ในยุคที่ผ่านมาแล้ว
ที่พาทำเมื่อกี้
วัดอ่างแก้ว
25 ปี นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อสมเด็จวัดปากน้ำ
เยื้องๆกับวัดอ่างแก้ว
โอ้
เป็นประธานนะครับ
ชื่อหลวงปู่เราอยู่ที่นั่น
ยุคนี้จะเป็นยุคที่หลวงพ่อแพรหลวงพ่ออุตมะ
เราอยู่ที่นั่น
อ๋อหลวงพ่อแพรก็ได้มา
เป็นเจ้าวัดอยู่
ใช่พ่อแพร
ปลุกเสก
ที่นั่น
วิกุลทองพ่ออุตมะวัดวังอิเวการามหลวงพ่อห้อม
อืม
ใช่แกไป
โอ้นี่สุดยอดเลยนะครับ
วัดกูหาสวรรค์ใช่ครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่
อยู่วัดนอง
อืม
คำพันธ์นครพนมหลวงปู่คร่ำวังว่านะครับ
นู่นวัดคนนอน
ครับนี่หลายคนไม่รู้นะเนี่ยโอ
ใช่ครับอันนี้เก้จิที่มานี่นะครับ
ที่มาปลุกเสก
ใช่ครับนี่นะครับแพนให้ได้ดูเลยครับนะครับแบบนี้นะครับปี
ครับ ครับผม
เห็นตาลปัตรอันนี้ไหม
239ปลุกเสก 8 กุมภาพันธ์
อืม
ไอ้นั่นคืองา
239นะครับ
นี่
ที่มือมี
ครับ
ร้อยเดียวเหรอครับเนี่ย
ไอ้หลวงปู่จันทร์คือ
ใช่ครับใช่ครับวัด
พระผง
โดนขโมย
ให้ทำบุญเท่านี้ครับ
อ๋อเขาทำคล้ายๆเป็นแบบเหรียญใช่ไหมครับ
แกได้ถามไหม
ใช่ครับเป็นทรงเสมา
เนี่ยโดนขโมย
ทำเป็นทรงเสมา
ศาลเจ้าวาด
เขาลอกมาหมดแล้ว
นะครับแต่มันเป็นเนื้อผง
ครับก็จะมีใช่ครับจะมีว่านเสน่ห์จันทร์
เหมือนวัดเกี้ยงแหละ ไม่มีพระองค์ไหนเลย
อืม
ว่านผงบานเย็นผงอิทธิเจผงอะไรต่างๆผงที่เป็นคุณวิเศษของวัดนะครับ
หลงกันอย่างเดียว กลับเข้าไป
ครับ แล้วก็พระผงหลวงปู่เอี่ยม
ครับมาบดมวลสารใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์พระประธานในพระอุโบสถวัดหนังนะครับเรียกว่าหลวงพ่อสุ
นั่นไปดูได้ เนี่ย
อ๋อ
โข
มีตาปัดเขา
ที่อยู่ในโบสถ์เหรอครับ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าพระองค์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 1966 นะครับหรือ
นะเดินไปดูได้ โดน เอาไปแล้ว เอาตาลปัตร
1960โดยประมาณนะ
อ๋อ
ทุกอย่างได้หมด
ครับ
ครับผม
แล้วโต๊ะพระ
ก็พูดง่ายๆว่าถูกสร้างขึ้นมาหล่อหลอม
อะไรได้หมดแล้ว
หล่อพระองค์นี้สร้างพระองค์นี้ขึ้นมาเมื่อสมัยสุโขทัยนะครับ
หลุดออกไปแล้ว ใส่โต๊ะเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
วัดหนังเลยขนานนามหลวงพ่อองค์นี้ว่าหลวงพ่อสุโขนะครับ
ญาติก็
ครับ
ย้อนกลับไป
สุโขแล้วก็จะมีพระประธานในวิหารของวัดหนังนะครับ
แล้วฝนก็ตกแล้วพระออกมาปุ๊บ จะทำให้
เรียกว่าหลวง
อืม
ออกจากโบสถ์ไม่ได้
พ่อศิลาแรงองค์นี้ก็จะองค์ท่านจะดูใหญ่ขึ้น
เดินวน
ครับผม
มาหน่อยหนึ่ง
เดิน
เป็น
นะครับใหญ่
วนไป
เนื้อผงเนื้อ
งาน
ใช่เป็นเนื้อผงครับด้านหลังก็จะเป็น
ว่านนะครับ
กอกแกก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 อยู่อย่างเงี้ย
ยันมง ยันสี่วัดหนัง
ที่แท้มีทางเดินไม่
ยันสี่วัดหนังนะครับ
ยันสี่นะ
ปิดเลย
ใช่ครับวัดหนังจะมียันสี่กับยันห้านะครับ
ครับ นี่ก็60เองนะครับ 60
ใช่ครับ 60
ประตูเรียกพระเรียก
บูชา ไม่แพงนะครับพิธีดีด้วยนะ
ใช่ครับ ครับพิธีใหญ่
พิธีมี
ติด
หลวงปู่
อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ใหญ่นะครับ
ตามผู้จัดการนักข่าวเลยนะ
อันนี้บูชา 100 บาท
หลวงปู่เกจิมาปลุกเสก
ใช่ครับอันนี้หลวงปู่เอี่ยมนั่ง
นี่ใหญ่นี่ อืมครับผม
ครับแล้วก็มีแบบเล็กครับแบบนี้
อันเนี้ยของหลวงปู่เนี่ยไปดูได้เลยเนี่ยไปชม
60บาทนะครับ หลวง
อืม
ได้แต่ก็จะ
ปู่ฉัตรก็นี่ครับ
ตรงนี้ก่อน
ด้านหลังของหลวงปู่ 3 องค์นี้จะเป็น
ต้องการแบบไหน
เออผมไม่มีความรู้ด้านพระเลย
ยัน พุทธเจ้า5 พระองค์นะครับแบบนี้
โอ
ต้องการแบบ
้
ยัน5นะครับ
ครับผม
เอาแบบง่ายๆเราต้องการแบบไหน
ยัน5แบบนี้นะครับ วัดนะครับ
ฟ้า
ตรงนี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ
ใช่พระชัยวัฒน์ก็คล้าย
พระเทพยกช่อฟ้า
ความหมายนี่คืออะไรครับพระชัยวัฒน์
ๆพระชัยวัฒน์แปลว่าพระที่เจริญด้วยชัยชนะมงคล
ได้ข่าวไหม
อ๋อ
พระพวกนี้จะหล่อโบราณและจะหล่อเป็นช่อนะครับหล่อเป็น
กลัวจะหมดแล้วอ่ะ ปี นี่ปี
อ๋อ
ช่อเป็นช่อเสร็จก็
54ลายฉลุ
ตัดเป็นองค์พระมาแล้วก็จะมาคว้าน
อ๋อ
เพื่อที่จะเอาชนะโลงเอามวลสารเก่านี้ก่อเป็น
พวกลายฉลุพวกอะไร
นี่เป็นทำเป็นหล่อเหมือนโบราณใช่ไหม
ใช่ครับหล่อโบราณหมดเลยครับใช่ครับใช่แต่ละองค์จะเป็น
อืมเขาหล่อโบราณนะครับนี้
limited
อืม
แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญ
แล้วก็มีตายันยุ่ง
จะมีชนะโลงเก่าตั้งแต่ปี
ตา
อืม
15 บ้าง
ยันยุ่งมีอะไรทุกอย่าง
รุ่นเก่าๆบ้างมาผสมไว้นะครับเป็นชนวนเก่าแล้วอุดไว้ตรงนี้
อืม
ตายันยุ่งมี
ครับ
ครับผม
อะไรอันนี้รูปของปู่
กุศโลบายก็คือเหมือนกับว่าป้องกันโรคภัยไข้เจ็บของคนโบราณ
แล้วเราก็แปะรถ
อ๋อครับ
นะครับมันเป็นผงยานะครับ
มอไซค์ก็
นี่บูชา300เหรอครับ
ใช่ครับเป็นโคนจันทร์
โอ้บูชา 300 นะ
อันนี้ย้อนยุคมาจาก
อันนี้คือหน้าเดียว
พระเครื่องพระชัยวัฒน์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยม
อืม
คือ ถ้าจะว่าโดยหลักฐานแล้วเนี่ยพระชัยวัฒน์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีทั้งหมดอยู่
ไม่เป็นไร
4-5 รุ่นด้วยกันนะครับ
ดูได้
ครับผม
ก็จะมีรุ่นชัยวัฒน์เขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กเขื่อนใหญ่นี่วัดหมดไปแล้ว เขื่อนใหญ่เขื่อนเล็ก ชัยวัฒน์โคนจันทร์ แล้วก็อันนี้โคนจันทร์นะครับนอนหนูพิมพ์ตกไป
ครับผมอ๋ออ่านว่าโคนจันทร์
จะมีความ โคนจันทร์นะครับโคนต้นจันทร์นะครับก็คือ
โคนจันทร์โอ้โคนต้นจันทร์
พระองค์นี้ที่ถูกคิดว่าโคนจันทร์เพราะว่า สมัยนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยพาพระเนรเนี่ยบรรจุมวลสารพระเนี่ยใต้ต้นโคนจันทร์หรือลูกอินจันทร์เหลืองๆนะฮะที่หอม
อ๋อ ครับผม
อันไหน
อ๋อที่หอมหอมอะลูกจันทร์ลูกจันทร์ที่เราว่า
ๆใช่ครับใช่ครับลูกจันทร์หอมๆแล้วก็หลวงปู่ท่านก็เลยขนานนามพระพิมพ์นี้ว่าพระชัยวัฒน์โคนจันทร์หรือว่าโคนต้นจันทร์นั่นแหละครับ
อืม
รู้เลยว่าใส่ยา
ส่วนเขื่อนเล็กกับเขื่อนใหญ่นี้ หลวงปู่สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่มาร่วมบุญ แนวพวก ดินมันสไลด์ลงหน้าวัดหนังเนี่ยครับแล้วก็พากันแบกใช่ครับเป็นคลองแล้วก็หลวงปู่เลยพาสร้างแนวเขื่อนที่ให้ไม่ให้ดินนั้นทลายลงไปในกับแม่น้ำ
อ๋อที่เป็นคลองนั่นเหรอครับ อืม
แดง
อืม
ใครบริจาคอิฐหินปูนทรายหลวงปู่ท่านก็ให้ชัยวัฒน์เขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กคนละองค์
อ๋อ อืม
ผู้ใหญ่ก็อาจจะได้เขื่อนใหญ่
นี่บูชาราคาเดียวกันใช่ไหม 300 นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่พระผงอ่ะนี่
ใช่ครับ
อ๋อก็ทำเป็นอดีต
สามอดีตเหมือนเหรียญครับ
อ๋อทำเป็นเหรียญเลยนะครับ
ครับแล้วก็จะมีพระชัยวัฒน์พิมพ์เบ้าแตก เบ้าแตกก็คือ
นี่รุ่นปี
หล่อเป็นองค์พระสวยครับแต่ตอนหล่อไปแล้วเกิดเบ้ามันบุบสลายเพราะ
ประเทศ
อ๋อครับ
ความร้อนก็เลยกลายเป็นพระขี้เหร่
อืมก็เทศเหมือนกัน
ก็เลยเรียกว่าพระชัยวัฒน์เบ้าแตกแต่ทวัดหมดไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ประเทศ
แล้วก็ชัยวัฒน์ดำกับ
ยกข้อพระ
กลาย
ชัยวัฒน์เขื่อนใหญ่
กลายเป็นคนนิยมเลยใช่ไหมครับเบ้าแตก
ใช่ครับเขื่อนยมครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันที่วัดเหลือแค่โคนจันทร์กับเขื่อนเล็กครับ
เหลือเยอะไหมครับเนี่ย
แค่สองตัวนี้
ปัจจุบันตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณพิมพ์ละ 700-800 องค์ครับ
แล้วมันก็จะไม่มีแล้ว มันก็
เพราะว่า
อืม
จะหมดแล้วจะเกลี้ยงแล้ว
สร้างมานานแล้วเหลือไม่เยอะแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็นี้จะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ผลครับ
อ๋อนี่หลวงปู่พล
ครับพิมพ์หลวงปู่ผลหลวงปู่ผลนี่ท่านก็สร้างคล้ายๆกับอาจารย์ท่านก็คือหลวงปู่
ได้
อ๋อ
เอี่ยม
ออก
ก็มีส่วนคล้ายกัน
แต่ใช่มีส่วนคล้ายกันแต่ว่า
แตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่แตกต่างกันที่กลีบบัว
มีใบเสร็จให้
ไม่เสร็จ
แล้วก็ทรงรูปทรงขององค์พระตอนปั้นหุ่นขี้ผึ้ง
ใบเสร็จที่ว่าเรา เช่าไป
อ๋อครับผม
ครับวันนี้จะเป็น
เอาไปได้
เอาไปทำอะไร
สามอดีตเจ้าวาดลงรักปิดทองแท้นะครับ
เห็นนะ ไม่ก็ เราจะได้รู้
อ๋อ
นี่ลงรัก
ว่าเรา
อ๋อนี่
ปิดทองแท้
ภาษีไปแล้ว
อิฐทองแท้นะ
เช่ามา
ใช่ครับปิด
ครับ
เราเช่ามาเท่าไหร่
ทองแท้องค์นี้ 300 บาทนะครับ
อื ม
ก่อนเอาไปคิดให้ดี
เป็นสามเจ้าวาดนี่นะครับ สามเจ้าวาดนี่ครับ
เดี๋ยวว่าเอาไปลดภาษี
นี่ครับ
ตามเจ้าวาดนะครับ
ไม่ก่อนเอาไปคิดให้ดีเพราะว่าออกจากนี้ไป
ใช่ครับสามเจ้าวาด เอี่ยมผู้
นี่ก็ 300เองใช่ไหม
แล้ว จะไม่รับคืน
ใช่ครับ 300ครับ
ใช่
เพราะว่า
39
แต่ถ้าสนใจเรื่องเหรียญก็จะผมก็จะไม่นิยมยันสี่นะครับนี่
ของเขาอะเขาออกไป ก็ไปทำอะไรเขาขึ้นมาแล้วก็จะมาคืนเขาไม่นี่ไม่ได้
ยันสี่หลวงปู่เอี่ยม นี่นะฮะยันสี่
นี่ครับ
คือเราต้องดูไว้
ใช่ครับยันสี่
นี่ปีเดียวกัน 39
ปีเดียวกัน 39แต่เป็นยันสี่ครับ
ดูไว้จนเสร็จ
อืม
ยันสี่จะมีขนดยันอยู่สี่มุมม้วนสี่ม้วนกลมๆแบบนี้นะฮะ
แล้วเราก็ค่อยไอ้นี่ถ้าเราไม่เอาก็ ไม่ต้องเอาไป
เป็นยันประจำหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ใช่ครับเป็นยันเป็นหลวงปู่เอี่ยมคือหลวงปู่เอี่ยมที่สร้างยันสี่เนี่ยก็เพราะว่าที่วัดหนังย้อนยุคเหรียญนี้ก็เพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างยันสี่เนี่ยเกิดจากเหรียญปี2467นะครับรุ่นแรก
ไอ้เนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วมันก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว เกลี้ยงแล้ว ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่เหรียญแล้ว
ครับ
ส่วนที่ท่านสร้างเหรียญรุ่น 2 พิมพ์นี้ก็คือ
พวกยันม่วงพวกอะไรก็เหลือไม่เท่าไหร่เพราะว่าสร้างขึ้นมาก็ไม
เหรียญยัน่ 5 สร้างปี
กี่ตังค์ สร้างขึ้นมา ก็ไม่
2469นะครับ
กี่อันไอ้ไม่กี่องค์
นี่ 2469 คือ
มาดูตรงนี้
นี่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นที่หลวงปู่เอี่ยมสร้างนี้ราคา
ไม่มีตรงนี้
ปัจจุบันถ้าทองแดงสวยๆตอนนี้อยู่ที่หลักหลายๆล้านนะครับ อยู่ที่หลายๆล้านครับ
โอ้เป็นล้านแต่นี่เราทำพิมพ์คล้ายๆใช่ไหม
ใช่ครับพิมพ์ก็คือย้อนยุคของหลวงปู่แต่เอามวลสารเก่ามา
อืม นี่เหรียญทองแดงพ่อฉัตรนะครับ
อันนี้หลวงปู่ฉัตรนะครับใช่นี่หลวงปู่ฉัตร
เขาก็ทำคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ครับทรงเสมาต้นตำรับเหรียญจะเป็นทรงเสมานี่ก็หลวงปู่ผลนะครับเนื้อเงิน
ทรง ทรงเสมา โอ้หลวงปู่ผลเป็น
รับประกันคุณภาพ
ครับ 1,000 บาทใช่ครับอันนี้
เนื้อเงินนี่ 1,000
100%บอกได้เลย
ทองแดงแต่หลวงพ่อผลเนื้อ
นี่ 300
เอาไปแล้วรับรองไม่ผิดหวัง
ทองแดงหมดไปแล้วนะครับ
เอาเลย
ไม่เห็นไม่ติดเลย
ครับแต่ว่าถ้าเป็นยัน
อ๋อ
ถ้า
สี่เนื้อมันปูนี่ก็หมดไปแล้วเหลือแต่ยันห้ามันปูแล้ว
เพราะไอ้อันนี้มันเอาออกไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะเป็น
ก็
อ๋อบางรุ่นก็หมดไปแล้วใช่ไหมครับ
ลาย
ใช่ครับบางรุ่นหมดแล้ววัดจะไม่วางนะครับ
มันจะออกไอ้นี่
อืม
หมดแล้วจะไม่มีวาง
มา ทำไมแต่ก่อนไม่
หมดแล้วหมด
ในตู้
แท้
เลยนะครับ
ใช่ครับทีนี้ก็จะ
มารู้กันแล้ว
นั่นแหละเอาออกไปรับประกันคุณภาพ
เป็น 15ครับ
โอ้
15
ว่า
นี่ปี 15
นี้ใช่ครับ 15นี้จะ
100% ไม่ได้ของเทียม
พระเกจิก็จะเป็นหลวง
ครับ
พ่อถิ่นวัดป่าเลไลหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อแพรพิกุลทองหลวง
อันนี้ก็
โอ
ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ
้
ไหนมาแล้ว
พอเลยครับ
หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณนะครับหลวงพ่อมิ่งวัดกกหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรและหลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้วนะครับชุดนี้
ตรงนี้ ดูได้เลย
ปี 15เหลือเยอะไหมอาจารย์
จะเป็น
รับประกัน
พวกปีนี้
ปี 15 ปัจจุบันตอนนี้
คุณภาพบอกได้
มันจะได้เป็น900พอดี
เหลือกระไหลทองเนี่ย
รับประกันคุณภาพ
ประมาณไม่ถึง200เหรียญนะครับไม่ถึง 200 เหรียญใช่ครับ
ไม่ถึง 200 เหรียญนะครับ FC
อาจจะไม่ถึง 200เหรียญแต่ทีนี้ก็อันนี้ยังพอมีอยู่ครับ
รีบๆกันเลยนะครับ เป็นทองแดง
แต่เป็นสามเจ้าวาดนะครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมเดียวๆนะทางวัดหมดไปแล้วครับ
ก็อีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วนะ
โอ้
นี่เกจินะครับที่มาแทน
บอกได้แค่นี้
เกจิ
ครับ
ใครสรุป
ที่มาปลุก
ปลุกเสก
ก็จะไม่มี
เสก
เมื่อ 24 กุมภาพันธ์
แล้ว หมดก็คือ
2515นะครับ
โอ
บุเบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
้
นะครับหลวงพ่อถิน
แล้วก็ต้องรอยัน 100 ปีเอ้ย
นี่ครับ
วัดป่าเลไล
ยันครบร้อย
วัดป่าเลไลหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
ถึงจะมีใหม่
โอ
ต้องเอา
้
พ่อแพรวัดพิกุลทองปู่โต๊ะวัดดูชิมพีพ่อเจริญวัดทองนพคุณ
ท่านมาไอ้นี่ใหม่
มาอะไร
เพชรบุรีพ่อทองอยู่วัดใหม่หลวง
เอาก็รอ
นี่หลวงปู่
พ่อองค์
เป็นประธานพิธี
โตก็มาได้มาปลุกเสกด้วยนะครับ
ใช่ครับพ่อมิ่งวัดกก
เป็นอะไรกว่าจะได้แต่ละเหรียญ
หลวง
อืม
ไม่ใช่
พ่อเสงวัดกัลยาณมิตรที่
ปุ๊บปั๊บได้ที่ไหนต้อง
ธนบุรีหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับ
ระดับเกจิอาจารย์ระดับ
อ๋อ
ครับผม
สามเจ้าวาดก็จะเป็นเหมือนกับที่อนุสาวรีย์นะครับที่สร้าง
ระดับอะไรเนี่ย พวกระดับพระเทพพวกอะไรมาอย่างเงี้ยอย่างพระเทพเขาเคย
อ๋อ
ตรงนี้แบบนี้นะครับ
มาแล้วเนี่ย
โอ้
ที่มายกช่อฟ้าที่ใน
ก็คือเนี่ยครับจะเหรียญจะเป็นอย่างนี้
อืมจะออกแบบมาอย่างนี้
โบสถ์นี่
นะครับแบบนี้นะครับสามเจ้าวาด
ใช่ไหมครับครับผม ครับผม
อย่างนี้ครับ
ถวายไปแกไม่เอาแกคืนให้
ที่เหลือจะยันห้าที่เป็นกระไหลทองนะครับ
อืมจะเอาไปทำไม
ครับ
แล้วก็
เนาะ
ที่วัดหมดไปแล้วยันสี่นะครับแต่ถ้าเป็นยันสี่
ถวายเงินให้แกถวายเงินคืนให้ เนี่ยคือพระเทพ
แต่นิยมหน่อยก็ จะเป็นแต่ไม่มีกระไหลนะครับนี่ครับยันสี่จะ
ก็คือถวายแล้วแกคืนแล้ว
อืม
เป็นอย่างนี้นะครับ
เขาจะไปขึ้นวัดไป
ครับผม
ครับยันสี่ก็จะมีขนด
แกไม่เอาแกถวายคืน
สี่
จะกลับไปทำไมไม่รู้
อันนี้ก็ยันห้าก็จะเป็นสามเจ้าวาดแต่ไม่ใช่กระไหล
แกคืนให้หมด แกไม่เอาเงิน
นะครับ กระไหลทองนี้กระไหลทองนี้ก็คือเกิดจากเหรียญทองแดงนะครับ
แกก็ไม่เอา ก็ รุ่นหลวงปู่ก็
ทองแดงแล้วก็วัดเอาไปทำเป็นกระไหลนะครับ
พอรอห้า
ครับ
ทองนี้ไม่ใช่ทำใหม่นะครับทองนี้ทำตั้งแต่ปี15แล้วนะครับ
โอ้โห
บอกให้ดูที่ขอบมันดูไม่ได้
ครับเป็นทอง
นี่
ไม่เห็น
เมื่อ 50 ปีก่อน
ถือว่าเป็นรุ่นนี้ถือว่าเก่าอยู่นะ
ไม่เหมือนกันหมด
ครับเก่าเก่ามากครับ
เก่า
เหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกทุกฝั่ง
ที่จากหลวงปู่เอี่ยมท่านมรณภาพมาแล้ววัดก็มาสร้างเป็นทางการก็
ดูให้มันว่า
อืม
หลายรุ่นแต่ปัจจุบัน
เราดูให้มันแบบให้หน้ามันสวยแค่นี้พอ
วัดก็ เหลือนี่แหละครับปี
องค์
ให้
15
ครับผม
หน้ามันสวยให้หน้ามันไม่ได้บุบเบี้ยวเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
นะครับเพราะเสน่ห์ของวัดหนังเนี่ย จะสร้างพระประมาณ 15 ปีนะครับครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
15 ปีถึงสร้างใช่ไหมครับครับผม
ใช่ครับสร้าง 15 ปีถึงสร้างวัดจะสร้างเหรียญอีกครั้งก็
อันนี้คือเหรียญกลม อ๋อ
ปี 2569 นะครับ
นี่เหรียญเงิน
โอ้
เพราะว่าวาระครบรอบพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมท่านมรณภาพครบรอบ100
อันนี้เหรียญเงิน
ปีพอดีนะครับ
เก่ากว่า 50
ครับผม
ครับแต่ว่าจะสร้างอะไรอย่างนั้นก็รอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
อันนี้เหรียญเงิน
ครับผม
เนี่ยหลวงปู่
หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ มาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็จะมีพระคาถาของท่านนะครับ เราก็ท่องนะโมสามจบนะครับ แล้วก็อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ นี่เป็นเจดีย์หลวงปู่เอี่ยมนะครับเพื่อนๆ พระภาวนาโกศลเถระหรือหลวงปู่เอี่ยม เกิดวันศุกร์แรม3ค่ำเดือน 11 ปีมะโรงพศ 2375 นะครับ ท่านก็มรณภาพ วันจันทร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีขานพศ 2469 นะครับ นี่ถือว่าเป็นเจดีย์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไป กราบ รูปเหมือน หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยม นี่หลวงปู่ผลนะครับ หลวงปู่ผล หลวงปู่ผล หลวงปู่ฉัตรนะครับ นี่หลวงปู่ฉัตร เป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ นี่พระสุกรีนะครับ ในวัดหนังของเราก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ ศิลปะก็คล้ายๆวัดพระแก้ววัด ท่าเตียนนะครับ คล้ายๆกัน เพราะว่าวัดหนังก็ถือว่าเป็นวัดที่ เก่านะครับ ที่เก่าแก่ ศิลปะจะคล้ายกันเลย คล้ายเหมือนใน วัดโพท่าเตียนนะ เหมือนกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใครที่สนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ผมก็จะลงเบอร์โทรของพระอาจารย์ไว้นะครับ ก็โทรมาพูดคุยมาปรึกษามาสอบถามพระอาจารย์ได้นะครับ วันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ